สวัสดีครับเพื่อนๆครับ สวัสดีนะครับ ก็จะเตรียมดึงน้ำเข้าห้องน้ำ เพราะว่าน้ำประปาเหม็นครับ น้ำบ่สะอาด ก็เลยต้องใช้ไดโว่ตัวนี้นะครับ สูบน้ำเข้าไปในห้องน้ำนะครับ ไปใช้เอาไว้อาบน้ำเบิดพอดีเลยครับทุกคน เดี๋ยวเสร็จภารกิจ เดี๋ยวจะเข้าไปเยี่ยมเยียน เดี๋ยวจะเข้าไปทักทายกันนะครับผม ตอนนี้ผมลากสายเข้าไปที่ห้องน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับ ถือว่าโชคดีครับ ที่บ้านมีโอ่งใหญ่อยู่หลายลูกนะครับ แล้วก็เวลาฝนตกมา เฮาก็ได้รองน้ำฝนไปใช้ เวลาจำเป็นแบบนี้แหละครับผม น้ำสะอาดๆครับทุกคน น้ำฝน ต่อสายไว้เรียบร้อย เดินก็มาเสียบปลั๊กเลยครับ เสียบปลั๊กไป ไปดูกัน ในห้องน้ำเป็นอย่างไร นี่ น้ำสะอาดสะอาด ได้อาบน้ำฝนแล้วครับทุกคน ก็เป็นผลดีสำหรับที่เฮาได้รองน้ำฝนไว้นะครับ โชคดีที่บ้านมีโอ่งใหญ่อยู่หลายลูกครับ รองน้ำฝนไว้ทุกครั้งที่ฝนตกนะครับ เวลาจำเป็นก็ได้ดึงน้ำมาใช้แบบนี้นะครับผม มื้อนี้ก็สิได้อาบน้ำฝนแล้วนะครับ น้ำประปาบ้านเนี่ยมีปัญหานะครับ มีทั้งเรื่องของกลิ่น ของสี น้ำบ่ค่อยสะอาด เฮาก็เลยต้องแก้ปัญหาโดยการดึงน้ำฝนมาอาบมาใช้ครับ ขอบคุณนะครับที่รับชมคลิปนี้ เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย